เป็นเรื่องของ
นี่โครงการดวงตา
ดวงโครงการดวงตา
ดวงตาโครงการดวงตาที่คุยกันนะคะ
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าเราได้มีโอกาสทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือ
ครับ
อีกวันหนึ่งเนี่ยผมและทีมงานก็มีการโพสต์ภาพดวงตาของตัวเองเนี่ย
ด้วยเหรอคะวู้ดดี้ด้วย
แชร์ไปกับเขาด้วย
แชร์เขาด้วย
นะแต่ไม่ได้ขึ้นทางอินสตาแกรมนะครับ
ฮะ
โครงการ One Eye One Help คืออย่างนี้ฮะโครงการนี้เขาบอกว่าถ้าคุณโพสต์ดวงตาหนึ่งดวงเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ทางกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบริจาคเงิน
อืม
10 บาท
ฮะ
ไปยังสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท
อืม
นะครับ ต้องบอกว่าล่าสุดเหตุผลที่เราพูดเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่ามีบางกลุ่มเนี่ยนะฮะบางคนแล้วก็บางไซต์เนี่ยบอกว่านะได้ตรวจสอบและติดต่อกับทางสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทแล้ว แล้วก็บอกว่าสถานสงเคราะห์ไม่รู้ไม่เห็นกับโครงการนี้
อ่า
อ้าว
จนมีภาพแพร่ออกมาทางโซเชียลมีเดียว่าโครงการนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ ตอนนี้หลายคนที่โพสต์ไปแล้วก็สับสนว่าอ้าวตกลงมันมีหรือไม่มีกันแน่
อืม
ผมขอเล่าที่มาก่อนนะฮะเผอิญเพื่อนเนี่ยก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนที่ทำ
อ่ะ
ครับ
โครงการนี้
อืม
ค่ะ
Kiss International School หรือว่าโรงเรียน KIS นั่นเองนะครับเป็น
KS
ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชม เป็นโครงการของเด็กชั้นเกรด
อื ม
โอ้โห
ค่ะ
8 ของโรงเรียน KIS เป็นกลุ่มเด็กเนี่ยแหละทุกปีเนี่ย อาจารย์หรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะทำโครงการกันเองเพื่อช่วยเหลือสังคม
อืมอืม
ครับ
นะ
ค่ะ
เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเกรด8ก็ประมาณ 4-5 คนด้วยกันก็เกิดไอเดียว่าเอางี้ไหมตอนนี้อินสตาแกรมกำลังดัง
อืม
เราให้ทุกคนเนี่ยนะถ่ายภาพดวงตาแล้วโพสต์ขึ้นไป
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบริจาคดวงละ10
อืม
บาท
ตัวเด็กนักเรียนที่เขาทำเขาจะบริจาค
ค่ะ
ให้
ใช่
กัน
กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทเขาก็คิดกันและเสนออาจารย์อาจารย์ก็ให้ผ่าน
อืม ก็โครงการดีนี่อันนี้
ถูก ซึ่งเด็กกลุ่มนี้นะขอบอกว่าเป็นเด็กที่เก่งมากฉลาดมาก
อายุ 10 กว่าขวบ10กว่า
ครับ
ก่อน
ขวบโดยประมาณ
10 กว่าขวบและก่อนหน้านี้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็มีการทำโครงการนู่นนี่นั่นแล้วก็ระดมเงิน
10กว่าขวบ
เช่น อาจจะมีการขายเค้กบ้าง ขายนู่นขายนี่ได้
อืม
อ่า
เงินก็เป็นหลักแสนเก็บไว้ตุนไว้
อ่า
ค่ะ
ก็เลยกะว่าถ้าเกิดถึง10,000 ดวงเขามีเงินจ่ายแน่นอน
ครับ
ใช่
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
อืม
ยอดมันทะลักอะนะ
เกินหมื่น
คนแชร์กันเยอะมาก
โอ้โห
จน
ประมาณเท่าไหร่รู้ไหม 50,000กว่า
เท่าไหร่
50,000
คนก็คือมีคน
5คูณ 10ไปสิ
ใช่ก็คือว่ามีคนเนี้ยแชร์ภาพกันมากเลยทีเดียวประมาณ50,000กว่าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เด็กเนี่ยมีความสามารถในการที่จะจ่ายแค่100,000 บาทเท่านั้น
อืม
แต่บังเอิญว่าพอมันเป็น50,000กว่าภาพเนี่ยมันเป็น500,000กว่าแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเด็กก็ไม่มีกำลังจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆและผู้ปกครอง
มันเยอะไปเนอะ อืม
ก็ช่วยกันระดมเงินมีการ
อืม
ร่วมกันบ้างร่วม
ขายโน่นขายนี่
ลงขันบ้างขายโน่นขายนี่ <laughs> เพื่อที่จะช่วยในโครงการนี้
คือต้องยอมรับว่าเด็กๆเองก็ไม่คิดว่าโครงการจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ แต
ใช่ค่ะ
่ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเด็กท้อต้องใช้คำว่าเศร้าใจมากเลยว่าทำไมเนาะแบบตั้งใจทำดี
ครับ
แต่ปรากฏว่าก็มีคนหาว่าเป็นโครงการที่หลอกลวง
อ้าว
นะครับต้องขอบอกเลยว่ากลุ่มนักเรียนเกรด8ในโรงเรียนนานาชาติ
อืมเราก็ช่วยกันอืม
KS เนี่ยก็ประสานไปกับทางสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะฮะ
อืม
ในเบื้องต้นแล้วแต่อาจจะมีต้องบอกว่าอาจจะมีการ คาดเคลื่อนเรื่องการสื่อสารหรือพูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนละคนไง
อืม อ
นะ
อืมื
ม
ทำให้สื่อต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าสื่อ หลายสำนักจะตีข่าวมาเลยว่าโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
อ้าวทำไม
ค่ะ
นะครับ
ทำงั้น <laughs> โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะช่วยเหลือเด็กๆในโครงการนี้นะคะ
ครับ
ก็ไม่ต้องโพสต์ภาพแล้ว แต่ว่าสามารถที่จะโทรไปช่วยบริจาคเงินได้นะคะ
อืม
ที่หมายเลข 022743444 ที่โรงเรียน KIS International School ค่ะ
อ๋อไม่ต้องโพสต์ภาพแล้ว
อืม
ไม่ต้องโพสต์แล้วค่ะ
นะคะลูกตาไม่เอาละเออเกินแล้วปิดไปแล้ว
ตอนนี้มันเกินละมันเกินละ
<laughs> ครับผม
นะคะช่วยได้
ใช่ค่ะ
ว่ากันถึงเรื่องของความตั้งใจของ
เออเออ ค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆนะครับแต่น้องๆก็คงไม่รู้ว่าไอเดียที่น้องๆคิดเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโครงการกระแสดีมาก
กระแสดีมาก <laughs> ใช่ครับผม
อย่างนี้เขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสหรืออะไรสักอย่างนะที่ว่าคือมันกลายเป็นเรื่องดีไปนึกว่ามันจะไม่ได้ไงแต่ว่ามันได้เยอะกว่าที
ที่คาดหวัง
ไม่แต่ผม
่
ไว้
ในฐานะผมเป็นเด็กนะก็คือผมว่าไอเดียเด็กไทยเนี่ยคือเจ๋งแต่ตรงที่ว่ากระแสดีแล้วผมเซ็งตรงที่ว่าสื่อมาตีข่าวว่าแบบว่าหาว่าเป็นโครงการมั่วอะไรเงี้ย
คาดหวังไว้
ไม่แต่สื่อเองก็อาจ
อ๋อเขาอาจจะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
จะไม่เขาก็ติดต่อไปยังที่
ที่เด็กอ่อนพญาไท
ศูนย์เด็ก ถูกต้องแหละแล้วผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เอง
คืออาจจะไม่ได้คุยกันก่อน
ก็คงไม่ได้
อ๋
อาจ
ให้ข้อมูล
อ
จะคุยกันกับเจ้าหน้าที่คนละคน
ที่ร้อย คือไม่ทราบข้อมูลอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
ตื่นมาคุย